การได้มาซึ่ง Customer Insight ที่นักการตลาดจะเอาไปใช้ในเรื่องของการวางแผนแคมเปญ การเข้าใจเรื่องของสินค้าและบริการต่างๆ รู้จักลูกค้ามากขึ้น มันก็ต้องมาจากการที่เรามีข้อมูลจากตัวลูกค้าใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามบอกว่า แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะต้องใช้วิธีการอะไรเพื่อทำให้เราได้ข้อมูลจากลูกค้าบ้าง ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เรามักจะบอกกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องเราต้องคุยกับลูกค้าสิ ไปสัมภาษณ์เขาสิ แล้วจะสัมภาษณ์อย่างไร คำถามที่ว่าควรใช้คำถามแบบไหน เราจะคุยกันใน episode นี้นะครับ กับ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องการสัมภาษณ์ลูกค้าเพื่อให้ได้มาสิ่งที่เรียกว่า Customer Insight เนี่ยก็จะมีการบอกว่าให้ใช้คำถาม 2 ประเภท ก็คือคำถามปลายเปิด แล้วก็คำถามปลายปิดนะครับ แต่เขาจะบอกบ่อยๆว่าให้ใช้คำถามปลายเปิดนะคำถามปลายปิดเนี่ยอย่าไปใช้ มันเพราะอะไรนะฮะมาคุยกันนะ เริ่มต้นนะครับ เข้าใจเสียก่อนคำถามปลายเปิดปลายปิดแปลว่าอะไรคำถามปลายปิดก็คือเราให้ลูกค้านะครับหรือคนที่เราคุยอยู่นี่เนี่ยเลือกมาเลยนะฮะเลือกว่าใช่ไม่ใช่นะครับมากหรือน้อย เช้าหรือกลางวันนะกลางวันหรือกลางคืนนะซึ่งบางทีอาจจะมี2 choice หรือเป็น3 choice หรือจะ4 choice ก็ได้พูดได้ง่ายครับมันคือคำถามแบบให้เราเลือก choice อันนี้ก็คือแบบเป็นสิ่งที่เห็นภาพได้ง่ายๆนะครับส่วนคำถามปลายเปิดก็คือคำถามที่เราบอกว่าเล่ามาเลยนะถ้าเกิดเรานึกภาพข้อสอบก็คือข้อสอบอัตนัยนั่นแหละอยากจะเขียนอะไรก็เขียนมาอยากจะอธิบายอะไรก็อธิบายมาทีนี้ถามว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรคือผมต้องบอกก่อนนะมันจะมีการบอกไงว่าถ้าเกิดสัมภาษณ์ลูกค้าต้องใช้ปลายเปิดผมก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องใช้เสมอไปเช่นเดียวกันคำถามปลายปิดเนี่ยมันก็ใช้ในบางสถานการณ์ได้เหมือนกันทีนี้เรามาเข้าใจกันก่อนที่เราเรียกว่าต้องใช้คำถามปลายเปิดเนี่ยเพราะบางครั้งการที่เราใช้คำถามปลายปิดอาจจะทำให้การสนทนาเนี่ยไปต่อยากหรือการสนทนาบางครั้งอาจจะไม่ได้เผยความจริงที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะสมมุติเราบอกว่าปกติคุณกินพิซซ่าบ่อยไหมซึ่งก็ถามจบบ่อยก็โอเคก็บ่อยใช่ไหมหรือบอกไม่บ่อยก็คือไม่บ่อยแล้วคำถามคือเรื่องนี้มันบอกอะไรเราหรอยังคลุมเครือยังไม่ชัดแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำถามใหม่เราบอกว่าใน1เดือนคุณกินพิซซ่ากี่ครั้งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการให้เขาเล่ามาว่าปกติเขากินเท่าไหร่เช่นอาทิตย์ละครั้งนะครับหรือประมาณ2อาทิตย์ครั้งหรือประมาณ5ครั้งใน1เดือนซึ่งตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นข้อมูลที่ตัวผู้สัมภาษณ์จะไปประเมินเองว่าไอเนี้ยเรียกว่าบ่อยไม่บ่อยเพราะอย่าลืมนะถ้าเกิดตอนนี้เราถามครั้งแรกว่าคุณกินพิซซ่าบ่อยไหมเนี่ยไอ้คำว่าบ่อยของคนสัมภาษณ์กับบ่อยคนถูกสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะคนละความหมายก็ได้เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ใช้วิธีการให้เขาเล่ามาสิหรือแทนที่เราจะถามบอกว่าปกติเวลาคุณซื้อของคุณซื้อของผ่านออนไลน์ใช่หรือไม่มันดูเป็นคำถามที่แบบเหมือนล็อกไหมครับว่าต้องใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำถามใหม่บอกว่าปกติเวลาคุณซื้อของคุณซื้ออย่างไรลองเล่าให้ผมฟังหน่อยหรือช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่คุณจะซื้อสินค้าเนี่ยคุณทำอะไรบ้างบางครั้งเนี่ยเวลาที่เขาเล่าออกมามันอาจจะผสมทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ก็ได้แต่ถ้าเกิดตอนแรกเราถามแบบว่าซื้อของออนไลน์ใช่หรือไม่ มันก็ใช่และไม่ใช่อะ <laughs> แต่จริงๆเราอยากรู้มากกว่าว่าไอ้ตอนเขาซื้อออนไลน์เขาซื้ออย่างไร เพราะคำว่าซื้อออนไลน์เนี่ยบางครั้งมันหมายความอย่างนี้นะฮะเราไปเจอสินค้าออฟไลน์และเราไปซื้อทางออนไลน์ หรือ คำว่าซื้อออนไลน์ในความหมายของลูกค้า แปลว่าเขาไปเจอสินค้าในช่องทางออนไลน์ และโทรสั่งซื้อก็ได้ ในความหมายของคนที่ว่าเป็นลูกค้าเนี่ยกับตัวเราเนี่ยเวลาเราใช้คำบางอย่างเพื่อฟันธงลงไปว่าคุณซื้อออนไลน์ใช่หรือไม่เนี่ยความหมายเขากับความหมายเราอาจจะคนละความหมายกัน เพราะฉะนั้นการใช้คำถามปลายเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้มากกว่าทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็ คนที่เป็นผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยก็สามารถอธิบายได้นะครับแล้วเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของคนสัมภาษณ์เนี่ยคุณไปคิดเอาเองแล้วกันว่าไอ้สิ่งนั้นมันแปลว่าอะไร แต่คำถามคือแล้วทำไมเราถึงชอบคำถามปลายปิด เพราะบางครั้งเนี่ยผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็เรียกว่าด่วนสรุป หรือบางทีก็มีธงในใจ เช่น ฉันอยากฟันธงว่าเขาซื้อออนไลน์แน่ๆหรืออยากฟันธงว่าเขาดูทีวีแน่ๆหรืออยากฟันธงว่าปกติเขาซื้อของตามอินฟลูเอนเซอร์แน่ๆก็เลยถามอย่างเงี้ยปกติคุณซื้อของผ่านอินฟลูเอนเซอร์ใช่หรือไม่ คุณดูอินฟลูเอนเซอร์ก่อนซื้อสินค้าใช่หรือไม่ หรือบางทีก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับตัวคนถูกสัมภาษณ์เองก็คลุมเครือไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่พอ choice เนี่ย choice มันชี้นำไงมันก็ทำให้คำตอบที่ได้มาเนี่ยบางทีมันอาจจะบิดเบือนไปจากความจริง แล้วทำให้ตัว insight ที่เราได้มาเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังด้วย ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็จะมีการถามบอกว่า งั้นแปลว่าเราไม่ควรใช้คำถามปลายปิดใช่หรือไม่ ก็ต้องบอกไม่ใช่นะครับ เพราะบางครั้งการใช้คำถามปลายเปิดก็คือทำให้คนถูกสัมภาษณ์เนี่ยเล่าอะไรมาเรื่อยๆ และเราต้องการ confirm อีกครั้งเพื่อให้ชัวร์หรือต้องการเช็คให้มันถูกต้อง เราก็อาจจะใช้คำถามปลายปิดในการที่จะ confirm อีกครั้งก็ได้ เช่น เราให้เขาเล่ามาว่าที่ผ่านมาเวลาคุณเลือกสินค้า คุณเลือกอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อย ปกติผมก็ดูเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ครับแล้วพอเราเก็บข้อมูลได้เราบอกว่าที่คุณพูดเนี่ยแปลว่าคุณให้ความสำคัญเรื่องนี้เหนือเรื่องนี้ใช่หรือไม่ หรือบางครั้งเราก็บอกว่าถ้าหากเราเรียงความสำคัญของปัจจัยที่คุณเลือกมันเป็น A B C หรือ B A C แต่ตรงนี้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากการที่เราฟังข้อมูลเขามาแล้วนะ และเราต้องการ confirm ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ใช้คำถามปลายปิดในบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ใช้ได้นะครับ แต่เราต้องรู้จักจังหวะที่ใช้นะ คือไม่ใช่แบบว่าเราใช้ปลายปิดในการเริ่มต้นเลยประเภทแบบว่าปกติคุณออกกำลังกายบ่อยไหม มีครับบ่อยกับไม่บ่อยนะฮะแล้วก็เราก็ไปต่อลำบากนะฮะแต่ถ้าเกิดเราให้เขาเล่าก่อน ปกติแล้วคุณดูแลสุขภาพอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ แสดงว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยคุณก็เข้าฟิตเนสอยู่บ้างเป็นบางเวลาใช่หรือไม่ ให้เขาอธิบายให้เขา confirm ใช่ไหมครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าคนเป็นศิลปะของการถามมาแหละเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นคำถามที่มีเพื่อนๆเนี่ยเขาถามมาแหละบอกว่าเราใช้คำถามปลายเปิดใช่หรือไม่บอกใช่นะครับโดยพื้นฐานเลยแล้วควรใช้คำถามปลายเปิดแต่ไม่ได้แปลว่าใช้คำถามปลายปิดไม่ได้คำถามปลายเปิดที่ดีก็คือการให้เขาค่อยๆเล่าออกมาเล่าว่ากระบวนการเขาเป็นยังไงซึ่งคำถามพวกนี้เช่นนะครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยก่อนที่คุณจะมาซื้อสินค้านี้นะคุณทำอะไรบ้างนะครับตอนที่คุณซื้อสินค้านี้คุณทำอย่างไรเล่าอย่างนี้ไปให้เขาเล่าให้เขาเล่าให้เขาเล่าพวกนี้คือสิ่งที่เรามักจะใช้แล้วว่าใช้คำถามปลายเปิดเพื่อชวนให้ลูกค้าเนี่ยนะครับอธิบายแล้วก็เล่าสิ่งที่เขาคิดออกมาแล้วเราก็ค่อยไปเก็บข้อมูลเนี่ยไปตีความมันเองนะครับโอเคนะฮะนั่นคือสิ่งที่คุยกันในบทนี้นะครับว่าด้วยเรื่องคำถามปลายเปิดคำถามปลายปิด2คำถามที่มักจะใช้กันในการเก็บสิ่งที่ชื่อว่า Customer Insight นั่นแหละถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วถ้าเกิดมีโอกาสผมก็คงจะหยิบเคสน่าสนใจนะครับมาให้ลองดูกันว่าเฮ้ยแค่เปลี่ยนคำถามเนี่ย บางทีเราก็ได้คำตอบที่น่าสนใจไม่ต่างกันไปแล้วนะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะฮะและติดตามกันเป็นสดหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ